เมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน กองทัพจีนฮ่อหรือชาวฮั่น มีความเข้มแข็ง ได้ยกกองทัพใหญ่เข้ามาตีอาณาจักรโยนก ซึ่งเป็นเผ่าไทยสมัยนั้น ชาวโยนกถูกตีแตก ทหารถูกฆ่าตายจำนวนมาก ผู้ที่รอดตายก็ถูกจับเป็นทาส ชาวโยนกผู้รักความเป็นไทย ไม่ยอมรับใช้จีนฮ่อ จึงได้อพยพผู้คนที่รักอิสระเพื่อหลีกภัย ชาวโยนกก๊กนี้ มีเจ้าคัมภีระเป็นผู้นำ เจ้าคัมภีระ ทรงพักไพร่พลที่เมืองสิบสองปันนา หมั่นฝึกซ้อมทหารให้ใช้อาวุธจนชำนาญ จากนั้นได้เคลื่อนพลมา ทรงสร้างเมืองหลวงพระบางและวัดวาอาราม จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี เจ้าคัมภีระมีลูกสาวแสนงาม ชื่อพระนางจามรี ชอบทรงม้าเป็นพิเศษ มีองครักษ์และมหาดเล็กคนสนิท ชื่อเจ้าพันมหาด คอยติดตามอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะไปทางไหน หลวงพระบางเป็นเมืองที่เจริญมาก เมื่อจีนฮ่อรู้ ก็ยกกองทัพมาตีอีก ในที่สุดหลวงพระบางก็ถูกตีแตก เจ้าคัมภีระ จึงให้พระนางจามรี พาบริวารและของมีค่า เช่น เงินและทองคำ รวมทั้งทหารจำนวนหนึ่ง ตีฝ่าออกมา ชาวเมืองที่อยู่นอกเมือง ก็ขอติดตามพระนาง โดยมีทหารคนสนิท ชื่อเจ้าพันมหาดตามอารักขาอย่างใกล้ชิด พระนาง พาบริวารชายหญิงไปทางเชียงตุง เชียงรุ้ง และเข้ามาทางเมืองฝาง หรือเมืองคามีระนคร ระหว่างทาง พระนางจามรี ได้พบช้างป่าเชือกหนึ่ง จึงคล้องมาแล้วตั้งชื่อว่า พลายสุวรรณมงคล โดยมีเจ้าพันมหาดทหารคนสนิทเป็นควานช้าง นำขบวนออกจากเมืองฝาง พระนาง ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ขอให้พญาช้างนำทางไปตลอดรอดฝั่ง เคลื่อนผ่านเมืองเชียงดาว ลัดเลาะแม่น้ำปิง เข้าดอยหล่อ อำเภอจอมทอง ทั้งช้าง ม้า และบริวาร เดินทางกันไปเรื่อยๆ ด้วยความอดทน ผู้หญิงที่หาบสัมภาระขึ้นดอย ต่างอิดระโหยโรยแรง จนถึงบ้านปวง พระนางจามรี จึงสั่งให้หยุดพักบริเวณนั้นเป็นเวลาหลายเดือน เพื่อซ่อมแซมสัมภาระเครื่องใช้ที่ชำรุด วันหนึ่ง เจ้าพันทหารคนสนิท ได้ออกไปล่าสัตว์เพียงคนเดียว ขณะที่เดินมองหาเหยื่ออยู่ ก็ต้องสะดุ้งเจ็บที่ขา ก้มดู จึงรู้ว่าถูกงูเห่ากัด เมื่อถึงเวลาอาหาร พระนางจามรี ได้ให้ไพร่พลออกตามหาเจ้าพันจนเจอ จึงช่วยกันหามกลับที่พักทันที พระนางจามรี ให้หมอบดยาใส่แผลที่ถูกกัด แต่ช่วยไม่ได้เจ้าพันทหารคนสนิทก็สิ้นใจตาย ยังความโศกเศร้าแก่พระนางยิ่งนัก เมื่อเจ้าพันตายแล้ว พระนางจามรี ก็นั่งคิดอย่างว้าเหว ไม่รู้ไปยังทิศไหนดี จึงให้บริวารประดับพวงคำกับช้าง ช้างจึงได้ชื่อใหม่ว่าช้างพวงคำแล้วนาง ก็ตั้งสัตยาธิฐานต่อเทพยดาอารักษ์ ขอให้ช้าง นำไปสู่สถานอันควร ที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองแก่ลูกหลาน ช้างพวงคำ ได้เดินล่องไปตามริมฝั่งแม่น้ำลี้ ขึ้นดอยไปเรื่อยๆส่วนพระนางจามรีและขบวนบริวาร ก็ติดตามช้างไปห่างๆในที่สุด ตะวันได้คล้อยต่ำสาดแสงส่องแนวไม้ไผ่อยู่บนดอย ช้างก็เดินทางมาหยุดบริเวณที่มีเนินดินเป็นจอมปลวกใหญ่ ข้างบนมีหินขาวคล้ายไข่นก และมีพญานาคเฝ้าอยู่หนึ่งตัว พญาช้างก็ร้องเสียงดังกึกก้องทั่วบริเวณนั้น แล้วเดินรอบจอมปลวกสามรอบ แล้วเอางวงหักกิ่งไม้ที่มีดอก พัดวีจอมปลวก และเอางวงยกขึ้นลงทำความเคารพ พระนางกับบริวาร จึงหยุดพักบริเวณนั้น และในคืนนั้นเอง พระนาง ก็ได้ยินเสียงเอะอะของบริวารจึงลุกออกมาดู เห็นลูกแก้วลอยขึ้นส่องสว่างกลางจอมปลวก รุ่งขึ้นวันใหม่ พระนางจามรี จึงส่งให้ไพร่พลช่วยกันถางหญ้าบริเวณจอมปลวกโดยรอบให้สะอาด หมายไว้เป็นแกนใจกลางเมือง และทรงทำพิธีบวงสรวงเทพเทวา พระนางจามรี สั่งให้บริวารนำพญาช้างเดินเพื่อทำแนวปักเขตสร้างกำแพงเมืองโดยรอบ เมื่อกำหนดได้เขตเมืองแล้ว ไพร่พลบริวาร ก็ช่วยกันขุดคูเมืองสองชั้น สร้างกำแพงเมือง แล้วช่วยกันปลูกต้นไผ่เพิ่มให้รอบเมือง ทำเป็นแนวกำแพงที่หนาทึบ มองจากด้านนอกจะมองไม่เห็น หลังจากสร้างเมืองและวัดเสร็จ พระนาง ก็ตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดพระธาตุดวงเดียว และเรียกเมืองว่าเมืองลี้หรือเมืองลับลี้ เมื่อสร้างเมืองเสร็จ ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสุขสบาย ทำมาค้าขายกับต่างเมืองเป็นนิจ ชาวเมืองลี้ ส่วนใหญ่ ยึดอาชีพการทำนาทำสวน คืนหนึ่ง พระนางได้นิมิตว่า มีลูกแก้วลูกหนึ่งลอยออกจากจอมปลวกไปทางทิศตะวันออกของเวียงวัง และลอยไปมาห้าครั้ง จึงสร้างวัดใหม่ขึ้นบริเวณใกล้เมือง และตั้งชื่อวัดใหม่นี้ว่า วัดพระธาตุห้าดวง พระนาง ได้ทรงเสด็จมาดูแลการสร้างวัดจนเสร็จ ประชาชน จึงมีสถานที่ทำบุญสุนทาน ปฏิบัติกิจในพระพุทธศาสนาอยู่ดีมีสุข ต่อมาไม่นาน หลังจากสร้างพระธาตุเสร็จ ช้างพลายสุวรรณมงคล ช้างคู่บุญบารมี ที่เป็นทั้งพาหนะและผู้นำทาง ให้มาพบสถานที่ก่อร่างสร้างเมือง ก็หมดอายุไข จึงได้ทำศพพญาช้าง แล้วนำกระดูกมาฝังและโรยรอบพระธาตุดวงเดียว จากนั้น พระนางจามรี ได้ทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ทำการค้ากับเมืองแก่งซ้อย โดยล่องเรือตามแม่น้ำลี้สู่แม่น้ำปิงไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองแก่งซ้อย เมืองที่เจริญเป็นมิตรไมตรี มีพระเจ้าข้อมือเหล็ก และพระแม่เจ้าบัวตูมเป็นผู้ครองเมือง พระนางจามรี ได้สิ้นอายุไขด้วยวัยไม่ถึงหกสิบปี ยังความเศร้าโศกท้นทวีแก่ข้าไพร่บริวารโดยทั่ว พระนางผู้สร้างเมืองลี้ได้จากไกล เหมือนแสงสุดท้ายไม่หวนคืน เหลือเพียงคุณความดีให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้รำลึกและกราบไหว้บูชา ผู้ปกครองผู้มีปัญญาย่อมปกครองปวงประชาให้เป็นสุข